สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ มาพร้อมเสียงรถมอเตอร์ไซค์เป็นเอฟเฟกต์เลย สวัสดีครับ ผมบังบิด เอ เค Cars เราอยู่กันที่เต็นท์รถ เอ เค Car สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นนะครับ เต็นท์เต็นท์ต้นลำดับของเรานะครับ เปิดมาแล้วนะครับ เราเปิดบริการมาแล้วกว่า สี่สิบ ปีนะครับ ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อนะ เราไม่เอารถชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมติดอะไรมาขายให้เสียชื่อเสียงเต็นท์นะครับ เรื่องนี้สบายใจได้นะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะเอารถเข้ามาเราตรวจสอบก่อนแล้วนะครับ ยังไงถ้าตรวจพบเจอทีหลังเรายินดี เอารถมาคืนให้เรา เราคืนเงินให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เรื่องนี้หายห่วงสบายใจได้นะครับ อ่ะ วันนี้ต้องอยู่กับพี่สุดหล่อ ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger ตัวนี้เป็นตัว Limited ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น Ford Ranger ปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็น Cab โฟร์ สี่ ประตู เกียร์ automatic นะ เกียร์ออโต้แล้ว แล้วก็เป็นตัว Limited ด้วย แพงกว่าตัวธรรมดาทั่วไป ค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับ ตอนออกใหม่นะ แล้วก็จัดทรงจัดล้ออะไรมาแบบเต็มๆหล่อๆ มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวจะมาบอกช่วงท้ายไลฟ์สดนะครับ หล่อ คันนี้หล่อจริงๆ ก็นี่จัดทรงมาแล้ว เปลี่ยนกันชนหน้ามาใหม่แล้วนะครับ เป็นกันชนแต่ง ตัวนี้ก็จะมี อ่า เขาเรียกว่าอะไร เดย์ไทม์ คล้ายๆ ไฟหรี่ ไฟหรี่ขึ้นตรงนี้หน่อย เท่อะ เท่มาก เปลี่ยน เปลี่ยนกันจังกันชนหน้ามาแล้วนะครับ นี่เปลี่ยนกระจังหน้ามาด้วย เป็นโลโก้ Ford เต็มๆแบบนี้นะครับ คันนี้นะเป็นรถสีดำเดิมของเขาเลยนะครับ แล้วก็มีจมูกสองอันมาให้แต่งมานะ ตัวนี้ เอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ขับรอๆไปได้เลย ขับไปที่ไหนก็มีคนยกนิ้วให้ นิ้วโป้ง <laughs> รออยู่แล้วนะครับ มีคนมองอยู่แล้วนะครับ ล้อขอบแบบเต็มๆแบบนี้นะ ยาง all terrain จัดมาให้แล้วนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย ยางใหม่ๆเลย นี่ที่ผมบอกว่ามันเป็นตัว limited นะ เขาเขียนให้ชัดเจนนะครับ รอนะแต่งโครงแต่งข้อมาแล้ว ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเลย เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มออกรถศูนย์บาทได้เลย กระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับ เพิ่มการมองเห็นที่ชัดเจนขึ้น ตัวจับนะเป็นครอบสีดำด้านนะครับ มีบันไดข้างมาให้แล้ว ตัวเนี้ยเขาติดเพิ่มมา แล้วก็เป็นสีเดียวกับเพิ่มเป็นพ่นเป็นสีเดียวกับตัวรถไปเลยนะครับ เพิ่มความดุเข้าไปอะหล่อมากคันนี้ แล้วก็นี่ติดเพิ่มมาอีก ตัวนี้ถ้าตัว ดั้งเดิมของเขาโรงงานไม่มีมาให้นะครับ อันนี้ติดเพิ่มมานะครับ roll bar ด้านหลังนะครับ อ่ะมาดูด้านหลังกันบ้าง นี่ก็ติดเพิ่มมา ตัวเนี้ยครับครอบมือเปิดไปกระบะหลังเนี่ยครับ เนี่ยครับเขาจะเขียนว่าตัว limited แต่เขาได้ของแต่งเพิ่มขึ้นนะ มาดูแม็ก liner หน่อย นี่เพิ่งล้างเสร็จจริงๆ นี่เพิ่งล้างเสร็จจริงๆ รถเรานี่เพิ่งล้างเสร็จ มันยังไม่ต้องบอกว่ามันยังไม่เสร็จอ่ะ มันยังไม่เสร็จดีอ่ะ เมื่อกี้คนแผนกล้างรถเราบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ขอล้างต่อ ยังไม่เสร็จดี แต่เอามาไลฟ์ก่อนนะครับ ผมใจร้อนนะ แม็ก liner Ford ติดมาจากโรงงานเลยนะครับ แม็ก liner เดิมของเขาเลยนะครับ สวยมาก กระบะด้านหลังแทบไม่ได้มีการร่องรอยการใช้งานเลย สวยเลยนะครับ อ่ะ ไป เบาด้วยนะ ซุบซุบ ปิดไป ตัวด้านหลังนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยให้ สี่ จุดนะ มันช่วยได้จริงๆนะ เซ็นเซอร์ถอย บางทีค่ำๆดึกๆนะ มันมืดนะครับ มันก็จะช่วยในการ เซ็นเซอร์มองเห็นไม่ให้เราไม่ไปชนกับสิ่งที่อยู่ด้านหลังรถนะครับ ไปไปดูด้านในต่อ หล่อจริงๆเลยคันนี้ ใครได้ไปคุ้มมาก เพราะว่าราคาที่เราจะบอกช่วงท้ายไลฟ์สดนี้แบบ ไม่รู้ไม่น่ามีที่ไหนตั้งราคานี้ แต่เราขายนะ โอ้นี่กุญแจมีมาสองดอกครบๆเลยนะ กุญแจเป็นกุญแจ keyless นะครับสองดอกเลย เป็น push start นะตัว limited เนี่ยครับ เกียร์ automatic นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เครื่องเป็น สองจุดศูนย์ เทอร์โบแล้วด้วยนะครับ ตัวนี้ เมื่อกี้บอกไปยัง เออ ไฮไลท์เขาเลยนะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะ เป็นเครื่องก็คือเครื่องตัว โฉมปัจจุบันเนี่ย ก็ใช้เครื่องตัวนี้ ครับผมเป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะ เป็นนวัตกรรม Ford ตัวใหม่แล้วนะครับ อ่ะมา ดูกัน มาดูกัน อ่า หน้าจอ sync ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ให้แบบเต็มๆเลย เลือกเล่นได้ตามสบายเลยนะครับ ไปโหมดโมแอป ไหนมี มีให้เกือบทุกอย่างอ่ะ นี่เราเปิดประตูมันนะจะเปิดไม่ได้ แล้วก็ตัว เขาเรียกว่าปรับ ปรับแรงลมแอร์เขาจะมีให้ตรงนี้เลยนะครับ ปรับตรงนี้เลย ปรับที่หน้าจอเลยนะครับ แล้วก็ตัวทำความเย็นซ้ายขวาแยกอิสระกันนะครับ ตัวนี้อ่ะคนนั่งข้างอยากได้เย็นหน่อยก็ปรับลงไป หรือว่าอยากได้อุ่นขึ้นมาก็ปรับขึ้นมาครับ แยกอิสระนะครับ จะเห็นว่าตัวเลขมันไม่ตรงกันนะครับ เพราะว่ามัน ให้มาแล้ว ผัวเมียจะได้ไม่ทะเลาะกัน <laughs> ใครอยากได้เย็นอยากได้หนาวนะครับ อ่า โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสองฝั่งนะครับ ตัวขวาก็จะเป็นตัวควบคุมเกี่ยวกับพวกเรือนไมล์นะครับ ตัวซ้ายก็จะเป็นตัวควบคุมวิทยุตรงกลาง Command Display นะครับ ตัวนี้มี Cruise Control มาให้แล้วนะครับ แล้วก็มี Speed Limit มาให้เรียบร้อยนะครับ เรียกว่า ออปชั่นครบครบ เดือดเหลืออะไรเลยอ่ะ บางทีมันก็ไม่ได้ใช้นะ เยอะไป โอเคนะครับ คร่าวๆประมาณนี้เบาะอ่ะดูเบาะหน่อยตากล้อง เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ แน่นๆแบบนี้เลย ดุดุนะฮะรักษาง่ายนะครับ เบาะหนังครับ ไม่เปื้อนง่ายนะครับ ดุย ดุยดุย ดูเบาะหลังหน่อยมาตากล้องมา อืม อยากได้ข้อมูลส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับ เป็นรูปภาพเป็นวิดีโอวิดีโอคอลบางคนอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยากซื้อรถกับเรานะครับ เราสามารถส่งให้นะครับ ทางข้อความทางทางวิดีโอคอลได้หมดนะครับ ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ จัดไฟแนนซ์เราก็มีคนจัดได้ทั่วไทยนะครับ ปัตตานีก็จัดได้นะครับ จัดได้ทั่วประเทศครับเดี๋ยวนี้ ออกรถศูนย์บาทไปเลย ซื้อสดเดี๋ยวลดให้ ไม่ได้บีบนะ <laughs> มันเตือน เขาหาว่าบีบทำไม อ่ะ มา ดูห้องเครื่องกันนะครับ อืม นี่เขาใส่คำโชคมาให้แล้วด้วย แต่งคำโชคมาแล้ว อ่าได้ดีนะ ไม่ต้องไปยุ่งกับไอ้ตัวหัวนงหัวน็อต อ่ะ ดูหัวน็อตเลยทางกล้อง ดูหัวน็อตก่อนเลย หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนหรือว่าทำสีใดๆนะครับ ตะคงตะเข็บ เดิม บอกว่าเดิมเลย เครื่องยนต์ อ่ะ ดูซูมไปที่ห้องเครื่อง มุมกว้างหน่อยก็ได้ อ่ะ อย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ไบเทอร์โบนะ ไบเทอร์โบเขาจะได้ไอ้รถที่เป็น โฟร์วิน นะ ตัวนี้ไม่ได้ โฟร์วิน เลย แต่เป็นเครื่องตัวใหม่แล้ว เครื่องตัวนี้คือเครื่องตัวเดียวกับรถในโชว์รูมปัจจุบันนะครับ เจนใหม่ก็ใช้เครื่องตัวนี้นะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ แรงม้าเหลือๆ ประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องตัวนี้ ประหยัดน้ำมันไปเยอะเลย อ่ะ เดี๋ยวมาสรุปราคากันเลยแล้วกัน Ford Ranger สุดหล่อคันนี้นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบแปด R ตัวนี้เป็นตัว Limited สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ต้องย้ำนะว่าเป็นเกียร์ automatic แล้วเป็นตัว Limited ด้วยนะครับ ราคานี้อัพตอนออกใหม่นะไปเช็คได้นะครับ จะอัพกว่าตัวออโต้ทั่วไปนะครับ พอสมควรเลย ราคาเราตั้งไว้ไม่ถึง หกแสน ครับ เราผมตั้งเพียง ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน พอ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ รับไปเลยนะครับ ใคร สดหารุ่นประมาณนี้อยู่นะ รีบเลยโคตรหล่อเลย แค่ของแต่งอะ่ะ ผมว่าก็เคยมีแตกเกือบแสนแล้วนะ แล้วก็ ราคานี้ด้วยอะ่ะ ลองไปพิจารณาดูนะครับ อยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้นะครับ รถเรานะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีเข้าศูนย์ก่อนปล่อยรถนะครับ ฟรีรับประกันหลังการขายด้วยครับ อย่างคันนี้เครื่องกล่องเกียร์ผมรับประกันจากทางร้านนะครับ ไม่มีซัพพลายเออร์อื่นนะครับ ผมรับประกันให้ไปเลย หนึ่ง ปีเต็มนะครับ อันนี้หายห่วงได้ คนซื้อรถมือสองก็จะ มันต้องมีการกังวลอยู่แล้วว่าเฮ้ยเราซื้อไปใช้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะว่ามันเป็นรถ second hand รถมือสอง คนใช้มาก่อนหน้าเราจะเป็นยังไง ไม่ต้องห่วงครับเรื่องนี้ ผมรับประกันให้เลย หนึ่ง ปีนะครับ สบายใจได้นะครับยังไงก็ติดต่อมาที่เบอร์ผมโดยตรงเลยก็ได้ครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ นะครับ หรือว่าแชทสอบถามข้อมูลมาได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากสุดหล่อไว้ด้วย